คุณผู้ชมคงรู้จักสัตว์ในตำนานที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่างเจ้าสูนท้องฟ้า ตัวแทนแห่งความยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งอย่างมังกรกันมาบ้างแล้ว ภาพลักษณ์ที่น่าเกรงขามของมังกรทำให้คนเรานำไปใช้เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ อย่างประเพณี บอสในเกม รอยสัก มาสคอตบาร์บีคิวพลาซ่า แต่หารู้ไหมว่ามีมังกรจริงๆอยู่บนโลกแล้วด้วย เป็นมังกรเดินดินที่ปากเต็มไปด้วยแบคทีเรียมากมาย การกัดหนึ่งครั้งจะทำให้เนื้อเน่าแผลอักเสบเป็นหนองเสียเลือดมากจนชักไปในที่สุด หลีกทางให้ผู้ท้าชิงอันดับที่ สิบสอง มังกรเดินดินสี่ขาปากอ้าเชื้อมหาภัย มังกรโคโมโด วารานุสโคโมดิเอนซิส หรือมังกรโคโมโด เป็นตะกวดพันธุ์ใหญ่ที่สุดของโลก มีขนาดยาวได้ถึง สาม เมตร ซึ่งตัวที่ยาวที่สุดที่ค้นพบนั้นยาวถึง สามจุดหก เมตร และหนักกว่า เจ็ดสิบ กิโลกรัม มีอายุยืนยาวถึง ห้าสิบ ปี และจะมากขึ้นถ้าอยู่ตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม มังกรโคโมโดอาศัยอยู่ที่เกาะโคโมโด เป็นหมู่เกาะเล็กๆทางตะวันออกของเกาะชวาและบาหลีในประเทศอินโดนีเซีย กับเกาะบริเวณใกล้เคียง ไม่พบที่อื่นใดของโลก มีนิสัยดุร้ายอยู่เป็นฝูง กินเนื้อเป็นอาหาร สามารถกินได้มากถึง สามในสี่ของน้ำหนักตัว และกลืนลงไปในทีเดียว ไม่ผ่านการเคี้ยวซะด้วย มันจะวิ่งล่าเหยื่อด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วกัดเหยื่อด้วยฟันที่คม แต่มันจะวิ่งไล่ได้เพียงครั้งเดียว ถ้าหากมันจับเหยื่อไม่ได้ ก็ต้องหยุดนิ่งเพื่อชาร์จพลังสำหรับการวิ่งครั้งใหม่ เห็นอย่างนี้คงคิดว่ามันเสียเปรียบที่ว่าวิ่งได้แค่ครั้งเดียว ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้ แต่จุดเด่นมาอยู่ที่ตรงนี้ครับ มังกรโคโมโดเป็นสัตว์ไม่มีพิษ แต่ก็เหมือนกับว่ามีพิษ เนื่องจากในน้ำลายของมันมีเชื้อแบคทีเรียอยู่มากกว่า ห้าสิบ ชนิด เหยื่อที่ถูกกัดจะเกิดอาการโลหิตเป็นพิษ และจะถึงแก่ความตายในเวลาไม่เกิน สาม วัน บางครั้งเหยื่อที่ถูกมังกรโคโมโดกัดและทิ้งน้ำลายไว้ในแผลหลบหนีไป มังกรโคโมโดจะติดตามเหยื่อเพื่อรอให้เหยื่อตาย และจากนั้นจึงค่อยลงมือกิน อาหารของมังกรโคโมโดตามธรรมชาตินั้นมีตั้งแต่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ แมลง กิ้งก่าตัวอื่นๆ หรือแม้กระทั่งมนุษย์ ที่พบเห็นได้บ่อยที่สุดก็คือ กวาง หมูป่า หรือวัวควาย ในช่วงฤดูผสมพันธุ์มังกรโคโมโดตัวผู้จะต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงตัวเมีย ในฤดูผสมพันธุ์ที่อยู่ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม โดยปกติแล้วจะวางไข่ครั้งละ ยี่สิบ ฟอง ใช้เวลาฟักราว เจ็ดถึงแปด เดือน ลูกมังกรโคโมโดจะฟักเป็นตัวในช่วงเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นฤดูที่มีแมลงชุกชุมมากที่สุด เนื่องจากเป็นอาหารของมังกรโคโมโดวัยอ่อนๆด้วย มังกรโคโมโดมีประสาทในการรับกลิ่น และแยกกลิ่นดีมาก มันสามารถรับกลิ่นได้ไกลหลายกิโลเมตร โดยมันจะใช้ลิ้นในการรับกลิ่น และใช้ปุ่มที่เพดานปากในการแยกกลิ่น มันสามารถบอกได้ว่าเหยื่อของมันอยู่ที่ใดและมีอาการเป็นอย่างไร หากถูกมังกรโคโมโดกัด ต้องทำการล้างแผลและฆ่าเชื้อโดยเร่งด่วน เพื่อป้องกันแบคทีเรียกว่า ห้าสิบ ชนิดที่สะสมอยู่ในปากของมัน ทำให้บริเวณที่ถูกกัดติดเชื้ออักเสบ และลุกลามเป็นอาการใหญ่โต ตบท้ายด้วย ห้า เรื่องน่ารู้ของมังกรโคโมโด หนึ่ง บรรพบุรุษของมันก็คือ megalania ตะกวดที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มีขนาดใหญ่ได้มากถึง ห้าจุดห้า เมตร และหนักถึง หกร้อย กิโลกรัม ซึ่งใหญ่กว่ามังกรโคโมโดถึง สอง เท่า สอง มันว่ายน้ำเป็น และก็ว่ายได้พลิ้วด้วย สาม เป็นเวลากว่า สี่สิบเอ็ด ปีที่มันฆ่าคนไปอย่างน้อย สี่ คน ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมากเทียบกับอัตราการเสียชีวิตจากการใช้สารเสพติดซะอีก สี่ ในสภาพแวดล้อมที่จำกัดมังกรโคโมโดสามารถออกไข่ได้โดยไม่ต้องอาศัยการผสมพันธุ์ และ ห้า มังกรโคโมโดถูกนับว่าเป็นสายพันธุ์มังกรในอาณาจักรสัตว์ ไม่ใช่ว่าเป็นมังกรจริงๆ แต่ถูกยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ที่มีชีวิตของมังกร และมีสัตว์อีกมากมายบนโลกที่ถูกนับว่าเป็นสายพันธุ์มังกรเช่นกัน อย่าง Dragonfly Bearded Dragon Sea Dragon Chinese Water Dragon Mandarin Dragonet จบแล้วนะครับสำหรับผู้ท้าชิงอันดับที่ สิบสอง สุดยอดสัตว์มีพิษ มังกรโคโมโดไม่ถือว่ามีพิษนะครับ แต่ว่าน้ำลายของมันเต็มไปด้วยเชื้อแบคทีเรียมากถึง ห้าสิบ ชนิด การกัดครั้งเดียวอาจจะทำให้ถึงตายได้เลย และด้วยรูปลักษณ์รูปทรงที่น่าเกรงขาม กับน้ำลายพิษมหาภัย มังกรโคโมโดจึงได้อันดับที่ สิบสอง ไป อันดับที่ สิบเอ็ด จะเป็นอะไรลองทายดูนะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe ถ้าไม่ใช่กดรีเพลย์ใหม่ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนไว้เจอกันตัวต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ